สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวขนมกันนะคะ มีน้องน้ำขิงอยู่ด้วย ยิ้มหวานให้เร็ว คนถ่ายก็คือบัวนะคะ ดิฉันเอง เรามารีวิวขนมค่ะหลอดดูดนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมหลอดดูดอันนี้นะคะ ไปซื้อที่ริมปิงนะคะ ทุกสาขาค่ะ อันนี้เป็นรสรวม แล้วก็นมค่ะ เราจะมาเริ่มกินกันเลยนะคะอ่ะค่ะ น้องน้ำขิงแกะออกมาเลยค่ะ เอารสช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่นะคะ วันนี้เราจะกินสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลต นี่ แต่เราเอารสกล้วยมาให้ดูด้วย นี่ นี่เราจะกินสองรสนี้กันนะคะอ่ะให้น้องน้ำขิงแกะเลยค่ะ แกะถุงซองนี้เลยค่ะ ถุงแรกนะคะจะลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นหลอดดูด ถุงที่สอง เราเอานมมากิน เอาโอรีโอมากินด้วยนะคะ
เก็บไว้ไม่ได้
นี่นะคะ แกะออกมาแล้ว นี่ค่ะ สตรอเบอรี่กับช็อกโกแลต มาชิมกันว่าจะอร่อยกันไหม เปิดนมเลยค่ะ อันนี้ของน้ำขิงเป็นรสช็อกโกแลตนะคะ วิธีการกินนะคะก็เอานมมาค่ะ แล้วเจาะเลยค่ะ เจาะยากหน่อยนะคะ น้ำขิงเจาะได้แล้ว น้ำขิงกินให้ดูเร็วค่ะ นี่ค่ะ แล้วระหว่างกินนะคะ เม็ดช็อกโกแลตของเราจะดูดขึ้นไปตามนะคะ นี่ อร่อยไหมคะน้ำขิง
อร่อยสุดยอดเลยค่ะ
อธิบายสิว่าอร่อยประมาณไหนรสชาติยังไง
หวานหวานจืดๆ อร่อยสุดยอดค่ะ
นี่นะคะ กินรสสตรอเบอรี่นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เราจะมารีวิวอะไรใหม่ ติดตามได้เลยนะคะ บ๊ายบาย กดไลค์ด้วยนะคะ